ช่องนี้มีสาระ
สวัสดีค่ะ วันนี้ ช่องนี้มีสาระจะมานำเสนอสิ่งดีๆเกี่ยวกับผัก และผลไม้ที่มีวิตามินซีที่สูงที่สุดค่ะ มาดูกันนะคะว่าจะมีผักผลไม้ชนิดไหนกันบ้าง วิตามินซีกับผิวพรรณเป็นของคู่กัน คุณรู้ไหมว่า วิตามินซีหาได้ใกล้ตัวคุณ วิตามินซีทำให้ผิวพรรณดีขึ้นได้นอกจากนั้นแล้ววิตามินซียังมีคุณสมบัติหลายอย่างที่จำเป็นต่อร่างกายของเรา และการได้รับวิตามินซีเข้าสู่ร่างกายเองก็มีหลายรูปแบบในปัจจุบัน วิตามินซีสามารถหาได้ง่ายจากธรรมชาติใกล้ตัวเราด้วยผัก และผลไม้ การกินผัก และผลไม้ในปริมาณที่พอเหมาะก็จะทำให้ร่างกายนั้นได้รับวิตามินซีตามความมของร่างกายได้เหมาะสม มาทำความรู้จักกับวิตามินซีกันก่อนนะคะ วิตามินซีเป็นวิตามินที่ร่างกายมนุษย์ไม่สามารถสังเคราะห์ได้เอง แต่มีความสำคัญอย่างมากกับระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ด้วยความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระที่ร่างกายได้รับจากกระบวนการของร่างกาย และจากมลพิษต่างๆที่จะส่งผลให้เซลล์ในร่างกายเสื่อมสภาพ ชะลอริ้วรอย และความแก่ชราส่งผลให้มีผิวพรรณที่มีสุขภาพดีขึ้นได้ แล้วคำถามที่ว่า ทำไมเราถึงต้องการวิตามินซี นอกจากประโยชน์ในเรื่องของผิวแล้ว วิตามินซียังมีส่วนช่วยในการป้องกันหวัด เนื่องจากคุณสมบัติที่ช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และยังช่วยในเรื่องของการป้องกันโรคอื่นๆ เช่น โรคภูมิแพ้โรคเลือดออกตามไรฟัน โรคที่มาจากการติดเชื้อไวรัส และแบคทีเรีย เส้นเลือดอุดตันในหลอดลม เป็นต้น แหล่งวิตามินซีใกล้ตัวที่เราสามารถพบได้ตามผัก และผลไม้ โดยหาซื้อง่าย และมีอยู่ทั่วไปในประเทศไทยที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าผัก และผลไม้บางชนิดก็มีวิตามินซีอยู่ในปริมาณที่ร่างกายต้องการใช้งานได้ ผักที่มีวิตามินซีสูง ได้แก่หนึ่ง พริกหวาน วิตามินซี แปดสิบจุดสี่ มิลลิกรัม ต่อ หนึ่งร้อย กรัม แม้จะชื่อว่าพริกหวานแต่ก็มีรสชาติที่ไม่เผ็ดเหมือนชื่อ พริกหวานสามารถกินได้ทั้งแบบสดๆ และปรุงสุกในเมนูอาหาร โดยปกติแล้วจะมีสีเขียวเมื่อสุกแล้วจะมีสีแดง ปัจจุบันมีการปรับปรุงพันธุ์ขึ้นใหม่ ทำให้พริกหวานมีทั้งสีแดง สีเหลือง สีม่วง ที่เต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ เบต้าแคโรทีน วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง เหล็ก และโพแทสเซียม โดยพริกหวานผลที่แก่แล้วจะมีสีแดง เหลือง ส้ม หรือม่วงจะให้วิตามินซีเพิ่มขึ้นถึงสองเท่าเลยทีเดียว สอง บรอกโคลี วิตามินซี แปดสิบเก้าจุดสอง มิลลิกรัม ต่อ หนึ่งร้อย กรัม ผักที่มีดอกสีเขียวนี้อุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหารหลายชนิดซึ่งพบได้ทั้งสวนดอกและลำต้น การกินควรกินทั้งสวนดอกและลำต้นร่วมกันจะช่วยต้านโรคมะเร็งได้ บรอกโคลีเป็นผักที่ไม่ควรนำไปปรุงอาหารด้วยความร้อนที่นานเกินไปเพราะจะทำให้เสียวิตามินและคุณค่าทางอาหาร สาม ผักคะน้า วิตามินซี หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด มิลลิกรัม ต่อ หนึ่งร้อย กรัม ผักคะน้าสามารถกินได้ตั้งแต่ยังมีขนาดเล็กจนกระทั่งออกดอก กับคุณสมบัติที่ช่วยต้านการเกิดมะเร็ง ช่วยให้เซลล์ทำงานได้ดี และกำจัดสารพิษในร่างกาย ผักคะน้าสามารถนำไปประกอบอาหารได้หลายชนิด แต่ควรล้างให้สะอาดเพื่อช่วยลดการตกค้างของสารเคมีก่อนทุกครั้ง สี่ ผักปวยเล้ง วิตามินซี หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิกรัม ต่อ หนึ่งร้อย กรัม ผักปวยเล้งอุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆอย่าง เหล็ก แคลเซียม โพแทสเซียม และยังมีกรดโฟลิกที่เป็นส่วนประกอบที่จำเป็นในการสร้างสารซีโรโทนินในระบบเซลล์ประสาท ซึ่งทำให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลาย และนอนหลับได้สนิท ห้า ใบมะรุม วิตามินซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด มิลลิกรัม ต่อ หนึ่งร้อย กรัม มะรุมเป็นพืชพื้นบ้านที่นิยมนำมาประกอบอาหารได้หลายอย่าง โดยทุกส่วนของต้นมะรุมสามารถกินได้ ใบของมะรุมมีฤทธิ์เป็นยาระบาย ลดไข้ ช่วยให้นอนหลับสบาย ป้องกันแผลในกระเพาะอาหาร และช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ ส่วนผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง ได้แก่หนึ่งส้ม วิตามินซี ห้าสิบสามจุดสอง มิลลิกรัม ต่อ หนึ่งร้อย กรัม ส้มเป็นผลไม้ยอดฮิตที่คนไทยนิยมกิน ด้วยรสชาติเปรี้ยวหวานที่อุดมไปด้วยวิตามินหลายชนิด และมีให้เลือกกินหลากหลายสายพันธุ์ นอกจากนี้ยังมีใยอาหารที่ช่วยในระบบขับถ่ายให้ดีขึ้น รักษาโรคเลือดออกตามไรฟัน โดยสามารถกินได้ทั้งจากผลส้ม หรือคั้นเป็นน้ำก็ได้ สอง มะขามป้อม วิตามินซี สองร้อยเจ็ดสิบหก มิลลิกรัม ต่อ หนึ่งร้อย กรัม มะขามป้อมเป็นหนึ่งในผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมาก และถูกใช้เป็นส่วนประกอบของยารักษาโรคหลายชนิด เช่น ไข้หวัดใหญ่ วัณโรค แก้ไอ ภาวะภูมิคุ้มกันอ่อนแอ เป็นต้น โดยพบว่าในผลของมะขามป้อมมีสารป้องกันเกิดออกซิไดซ์ของวิตามินซี ทำให้วิตามินซีไม่เสื่อมสภาพแม้จะถูกความร้อน สาม สตรอเบอรี่ วิตามินซี ห้าสิบแปดจุดแปด มิลลิกรัม ต่อ หนึ่งร้อย กรัม สตรอเบอรี่ถือว่าเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยโภชนาการที่หลากหลายทั้งวิตามิน และแร่ธาตุ รวมถึงสารต้านอนุมูลอิสระ หลายชนิดที่ช่วยยับยั้งสารก่อมะเร็ง ช่วยในการบำรุงดวงตา และลดการเสื่อมสภาพของดวงตา และพบว่าในสตรอเบอรี่สดจะให้วิตามินในปริมาณมาก สี่ ฝรั่ง วิตามินซี หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิกรัม ต่อ หนึ่งร้อย กรัม แม้ฝรั่งจะเป็นผลไม้ที่ไม่มีรสเปรี้ยว แต่ก็อุดมไปด้วยวิตามินซีในปริมาณมากโดยพบได้ในบริเวณเปลือกของฝรั่ง แต่เมื่อฝรั่งสุกแล้วจะมีปริมาณวิตามินซีที่น้อยลง หรือฝรั่งที่ตัดออกจากต้นแล้วทิ้งไว้เป็นเวลานานก็จะทำให้วิตามินซีเสื่อมสภาพลงได้ ห้า ลิ้นจี่ วิตามินซี เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า มิลลิกรัม ต่อ หนึ่งร้อย กรัม การกินลิ้นจี่เพียงวันละ สามผลก็ได้รับปริมาณวิตามินซีที่ร่างกายต้องการได้ ด้วยรสชาติที่หวานหอม และอุดมไปด้วยวิตามิน และแร่ธาตุ โดยเฉพาะวิตามิน บี หนึ่ง ที่ช่วยป้องกันอาการเหน็บชา นอกจากนี้ยังช่วยบำรุงหลอดเลือด และกระดูก และฟัน สรุปได้ว่า แม้ว่าร่างกายของเราจะไม่สามารถสังเคราะห์วิตามินซีมาใช้งานได้ แต่วิตามินซีก็ยังมีความสำคัญต่อระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย และเรื่องผิวพรรณที่ดีขึ้น การรับวิตามินซีเข้าสู่ร่างกายผ่านอาหารอย่างผัก และผลไม้ในปริมาณที่เหมาะสม ก็ทำให้ร่างกายได้รับวิตามินซีได้ การกินวิตามินจากผัก และผลไม้จะทำให้ร่างกายได้รับวิตามินจากแหล่งธรรมชาติที่ดี แต่ต้องระมัดระวังเรื่องของสารเคมีจากการเพาะปลูกให้ดี ก่อนนำมากินทุกครั้งควรนำไปล้างให้สะอาดอย่างถูกวิธี และเข้าใจวิธีการนำไปประกอบอาหารที่เหมาะสมเพื่อไม่ให้สารอาหารรวมถึงวิตามินซีเสื่อมสภาพได้ง่าย ขอบคุณแหล่งที่มา จากกรมอนามัย กรุณากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาด คลิปสาระดีๆด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ